ข่าวดี สวนยางเฮ หนึ่งเดือน ราคายางขยับขึ้น ห้า บาท สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ ข่าวสารวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับราคายางพารานะคะ หัวข้อข่าวมีดังนี้ สวนยางเฮ หนึ่งเดือน ราคายางขยับขึ้น ห้า บาท ธรรมนัสเปิดตัวทีมงานเฉพาะกิจ จี้กยท กรมวิชาการเกษตร เช็คสต็อก สกัดยางเถื่อน เตรียม หกร้อย ล้าน พร้อมช้อนซื้อทันที หากผู้ค้ากดราคาเกษตรกรไม่เป็นธรรม โชว์ผลงานกว่าหนึ่งเดือน ราคายางทุกชนิด พุ่ง สี่ถึงห้า บาทต่อโล สมาคมยางพาราไทย ผวาสงครามอิสราเอล ฟาดหางทุบ ส่งออกวูบ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งในนโยบายที่ประกาศจะเร่งดำเนินการใน หนึ่งร้อย วันแรกคือ ราคายางพาราจะต้องไม่ต่ำไปกว่านี้ เมื่อก่อนหน้านี้ ราคาน้ำยางสดอยู่ที่ สี่สิบสี่บาท ยี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นดิบ สี่สิบเจ็ด บาท สิบ สตางค์ ยางแผ่นรมควัน สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคายางพาราทุกชนิดขยับขึ้น สี่ถึงห้า บาทต่อกิโล อย่างมีนัยยะสำคัญ สำหรับราคายางพาราวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ้างอิงราคาของกยท สำนักงานตลาดกลาง ยางพารา จังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบสามบาท สิบ สตางค์ สำหรับราคายางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท สิบสอง สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ นอกจากนี้นะคะ นายเพิกเลิศวงพงศ์คณะทำงานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการบริหารจัดการยางพารา ได้ออกมาเปิดเผยว่า นับตั้งแต่รัฐมนตรีเข้ามาบริหารกระทรวงเกษตร และได้แต่งตั้งคณะทำงานเข้ามาช่วยดูแล และบริหารจัดการยางพาราโดยเข้มงวด เรื่องยางเถื่อน ยางส่งออกหนีภาษี การเร่งตรวจสต็อกยางพารา โดยการยางแห่งประเทศไทย กยท และกรมวิชาการเกษตร และให้ประมาณการผลผลิตยางพารา จากวันนี้ถึงเดือนธันวาคมว่า จะมีปริมาณยางเท่าไหร่ในประเทศ ซึ่งทั้งหมดได้ส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อราคายางในประเทศที่ชาวสวนยางได้ขายจริง แผนต่อไปของเราก็คือจะทำให้ราคายางในประเทศไทยให้เป็นราคายางของตลาดโลก แม้ว่าจะมีคนมาบอกผมว่าขายแพงจะมีใครมาซื้อ ก็แน่ล่ะ เพราะคนซื้อได้ของถูกมาตลอด และคิดว่าจะซื้อถูกต่อ แต่วันนี้ผู้ประกอบการในไทยจะต้องซื้อต้นทุนแพงขึ้น ซึ่งจะต้องใช้เวลาปรับฐานขึ้นไป เพราะตอนนี้คนขายก็มีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่าง วันนี้กลุ่มโรงรมยางแผ่นรมควัน เอกชนรายย่อยทางภาคใต้ กลับมาถามสถาบันเกษตรกร ว่าจะขายเท่าไหร่แล้ว นายเพลิกยังกล่าวอีกต่อว่า จากราคายางที่ขยับขึ้น ทำให้เวลานี้การยางแห่งประเทศไทย ยังไม่ได้ใช้งบ หกร้อย ล้านบาท ในการรักษาเสถียรภาพราคายาง แต่หากราคาตลาดบิดเบี้ยว ไม่เป็นธรรมกับเกษตรกร ก็พร้อมใช้งบในการช้อนซื้อยางจากเกษตรกร เพื่อรักษาเสถียรภาพราคา ไม่ให้เกษตรกรถูกเอาเปรียบ นายกรกฎ กิติพงศ์ เลขาธิการ สมาคมยางพาราไทย กล่าวถึงจากสงครามอิสราเอล ฮามาส ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ทุกคนยังกังวลและจับตาว่า สถานการณ์จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร จะยืดเยื้อแค่ไหน เพราะในภูมิภาคตะวันออกกลางที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานการณ์นี้ เป็นประเทศผู้ซื้อยาง เช่น อียิปต์ ตุรกี และอิหร่าน ซึ่งจากสถานการณ์ที่ยังไม่มีความแน่นอน หลายประเทศอาจกังวล และจะนำงบไปใช้ซื้ออาหารหรืออาวุธตามความจำเป็นก่อน ทำให้โรงงานแปรรูปยางพาราไทย คาดจะชะลอตัว ไม่กล้าเดินเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปัจจัยดังกล่าวคาดจะมีผลไม่มากก็น้อย เหมือนตอนเกิดสงครามรัสเซียยูเครน ในเวลานั้นมีการแจ้งว่าการส่งออกยางไปรัสเซียไม่เยอะ ยูเครนไม่มีเลย เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆ ก็มีการส่งน้อย แต่สุดท้ายสงครามในปีนั้นก็มีผลต่อต้นทุนการผลิต และความต้องการยางหายไป ทั้งจากการปิดโรงงานที่เกี่ยวเนื่อง การย้ายฐานการผลิต มีความเชื่อว่า เอฟเฟกต์ตัวนี้จะมีความคล้ายกัน แล้วสุดท้ายจะกระทบกับราคา แต่อีกด้านเวลานี้ก็มีสัญญาณบวกเศรษฐกิจในหลายประเทศเริ่มฟื้น เป็นผลบวกต่อราคา สอดคล้องกับราคาในตลาดล่วงหน้าเซี่ยงไฮ้ มีนักลงทุนเริ่มมาซื้อหาวัตถุดิบกันแล้ว ทำให้ราคายางทุกชนิดปรับตัวเพิ่มขึ้น นายกรกฎยังกล่าวอีกว่า ปลายปีนี้คาดจะมีการแย่งซื้อวัตถุดิบยางพารากันรุนแรงขึ้น เนื่องจากวันนี้ ฝนยังตกไม่หยุดและยังมีโรคใบร่วง จากการประเมินวัตถุดิบคาดจะหายไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งประเทศ และคาดในปีหน้า ผลผลิตจะน้อยลงกว่าในปีนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นตัวกระตุ้น ทำให้การซื้อของแต่ละโรงงานจะต้องมีการซื้อสต็อกยางเพื่อไว้ขายให้ลูกค้า ซึ่งเป็นผลดีกับเกษตรกร นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับราคายางพารา และคงจะเป็นข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางกันนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆ ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอเล่าข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ